อืม อืม หน่อไม้คาย อืม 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 กินแซ่บพี่น้อง อืม อืม อร่อย อืมใครได้กินถือว่าโชคดีนะ ได้กินเฉพาะหน้านี้นะคะ เพราะถ้าไม่มีฝนมันก็ไม่มีหน่อ แซ่บพี่น้อง หน่อไม้อันนี้ไหม อืม มากินสองมือติดติดต่อกันอยู่สบายเลย บ่เบียค่ะ อืม แซ่บ แซ่บจนบ่ลืมหูลืมตา อืม อืม หน่อไม้ อืม อืม ไก่ย่างสู้ไม่ได้ค่ะ ได้กินแต่ตอนหน้าฝนนะคะ เดี๋ยวจะอัด ทำสุญญากาศใส่ถุงไว้ ไว้กินนานๆค่ะ ใครสนใจอยากได้ติดต่อมานะคะ ถุงละครึ่งกิโล ไม่แพงนะคะ ของแซ่บของนัวได้กินปีละครั้งนะคะ น้อยน้อยกับนี่ค่ะ อยู่บนเขา ต้องไปหาเอานะคะ ไปเอาเขาอีกนะคะพี่น้อง แซ่บขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อยากกินอยากนัวอยากแซ่บอยากลองกิน เขียนมาได้เลยจ้ะ ว่าอยากได้ ราคาบ่แพงแล้วจ้ะเดี๋ยวจัดส่งได้พี่น้องคะเดี๋ยวสิบอกราคาพร้อมมาจากบาทเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ